สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้อยากทาน ข้าวเหนียวเปียกถั่วดำจ้า ใส่เผือกค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาเผือกมามาหั่นและนึ่งก่อนนะคะ จะหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งค่ะ เราก็จะใส่ซึ่งนึ่งไว้เลยรอเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมานึ่งเผือกกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองนึ่ง ยี่สิบ นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเช็คดูอีกทีค่ะ เดี๋ยวเราให้เผือก นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเรามาดูด้วยกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรา นึ่งเผือกมาได้สักพักแล้วนะนะ เดี๋ยวเราจะเช็คนะ ตอนนี้เรานึ่งไปแค่ สิบห้า นาทีจ้ะ เผือกเราก็สุกแล้วนะ เอาอีกห้านาที ยี่สิบ นาทีทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า จากนั้นเราก็มาเปียกข้าวเหนียวกันเลยค่ะ วันนี้ใช้กระทะเปียกค่ะ เพราะว่าจะง่ายต่อการคนเนาะ จากนั้นก็ซ้อนฟองทิ้งหน่อยนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจาก ข้าวเหนียวเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลไปจ้ะ ใส่น้ำตาลสามช้อนโต๊ะนะคะ ดิฉันจะไม่ค่อยชอบหวานมากจ้ะ จากนั้นเราก็คนให้น้ำตาลละลาย เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เผือกลงไปเลย ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากหวานน้อยก็ชิมแล้วแต่เลยค่ะ ชิมตามต้องการเลยค่ะ เผือกเรานึ่งมาแล้วนะ จากนั้นปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ เสร็จแล้วเรามาเตรียมทำเอ่อ ถั่วดำกันเลยค่ะ เอากะทิใส่หม้อนะคะ อันนี้ดิฉันจะใส่น้ำตาลปึกนะคะ ใส่น้ำตาลปึกไปหนึ่งก้อนจ้ะ แล้วเราค่อยมาชิมอีกทีค่ะ เพราะเดี๋ยวจะหวานเกินไปเนาะ เราจะคนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใส่เกลือทีละหน่อยนะ สักประมาณเนี้ยครึ่งช้อนชาแล้วเราชิมอีกทีค่ะ ออกเค็มนิดๆนะ พอดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วดำต้มลงไปเลย หรือว่าเรานึ่งมาแล้วเนาะ ใส่ถั่วดำไปเลย เดี๋ยวเราจะเพิ่มไฟอีกหน่อยให้เขาเดือดนะคะ เรารอถั่วดำเดือดก่อนค่ะ ถั่วดำเราก็เอาไปนึ่งแล้วนะคะ หรือเพื่อนๆจะต้มก็ได้ค่ะ พอถั่วดำเขาเราเดือดดีแล้วนะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ เรามาเสิร์ฟได้เลยจ้า จากนั้นเรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราจะใส่ข้าวเหนียวเปียกนะเผือกลงไปเลยจ้า จากนั้นเราก็ใส่ ถั่วดำของเราไปเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อยเนาะ เสร็จแล้วค่ะ บอกเลยสูตรนี้นะคะ ไม่หวานมากจ้ะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวเปียกเผือก ถั่วดำของเรานะคะมาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ